สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินสังคมโลกนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับซึ่งผมเรียกว่าตอนที่1นะครับนะความสำเร็จนะครับและความล้มเหลวนะจากการเปลี่ยนแปลงนะครับการปรับตัวไม่ทันนะครับกับการเปลี่ยนแปลง ผมก็ได้พูดถึงนะครับขนาดบริษัทยักษ์ใหญ่นะอย่างโกดักนะซึ่งสมัยก่อนผลิตฟิล์มถ่ายรูปนะครับหรือว่าบริษัทที่เป็นคู่แข่งนะครับอย่างบริษัทฟูจิฟิล์มเนี่ย นะสมัยก่อนเคยเป็นยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งเรียกว่ามีส่วนแบ่งตลาดนะทั่วโลกมากมายเวลาใครมีงานนะไม่ว่าจะเป็นงานรับปริญญานะครับงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องใช้บริการนะครับฟิล์มของโกดักหรือว่าฟูจิ ซึ่งขายดิบขายดีนะครับก็แต่ละคนก็ถ่ายกันคนละหลายสิบม้วนนะครับในงานต่างๆนะหรือว่าอย่างโทรศัพท์นะมือถือสมัยก่อนนะก่อนที่เราจะรู้จักถึงสมาร์ทโฟนในสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็น Apple นะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย Samsung นะครับต้องบอกว่าสมัยก่อนนะเรามีมือถือ นะที่เรียกว่าส่วนแบ่งตลาดสูงสุดนะครับอย่างโนเกีย นะครับอย่างโมโตโรล่านะครับซึ่งยอดขายดีนะครองตลาดทั่วโลกนะครับ นะแล้วก็พอมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีนะครับนะก็เกิดการ disruption นะครับจาก โทรศัพท์มือถือต่างๆก็เกิดการ disrupt อย่างการเกิดขึ้นนะครับของ BlackBerry นะซึ่งมีจุดเด่นนะตรงที่สามารถนะคุยแชทสนทนานะซึ่งเป็นที่ชื่นชอบนะครับของผู้คนในยุคสมัยนั้นแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับเราจะมองเห็นว่าเนี่ยจะเป็นตัวอย่างของการ disrupt นะ แล้วก็เกิดการ disrupt ซ้ำนะแล้วเกิดการ disrupt ซ้ำก็ได้ก็คือการทำลายล้างอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นนะการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะเกิดขึ้นนะมาตลอดก็ขึ้นอยู่ว่าใครสามารถที่จะปรับตัวนะได้ทันหรือเปล่านะถ้าปรับตัวไม่ทันการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะล้มหายตายจาก แต่ทุกวันนี้นะครับนะโกดักแล้วก็ฟูจิเนี่ยนะก็มีการปรับตัวไปนะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางนวัตกรรมอย่างกล้องดิจิตอล นะทำให้การใช้ฟิล์มสมัยก่อนซึ่งเมื่อถ่ายออกมาแล้วเนี่ยต้องไปล้าง นะที่ร้านถ่ายรูปนะครับนะซึ่งก็เป็นธุรกิจที่ทำกำไรนะก็เกิดขึ้นเรียกว่าทุกหัวระแหงแต่ทุกวันนี้นะครับนะคนไม่จำเป็นต้องไปล้างรูปนะครับสามารถถ่ายในดิจิตอลแล้วก็เก็บ save ลงในไฟล์ลงในเครื่องนะลงในฮาร์ดดิสก์ได้เลย หรืออย่างพวกเทปคาสเซ็ตที่เราใช้ฟังเพลงนะซึ่งแน่นอนคนยุคสมัยนี้นะครับซึ่งอายุต่ำกว่า40เนี่ยผมเชื่อว่าจะ มีโอกาสเห็นน้อยมากนะครับกับเทปคาสเซ็ตเพลง อย่างเพลงดังๆสมัยก่อนนะครับเวลาฟังเทปคาสเซ็ตเนี่ยมันจะเป็นเทปนะแม่เหล็กนะมันก็ต้องมีการอ่านนะแล้วก็เล่นไปเล่นมามันจะยืดนะมันใครที่ไปฟังเพลงพวกนี้นะ เวลามันยืดต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับให้มันหดกลับขึ้นมานะครับหรือว่าวิดีโอเทปนะที่สมัยนี้คนสมัยนี้ชอบดูซีรีส์เกาหลีนะซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยสมัยก่อนเรียกวิดีโอเทปนะต้องดูกับเครื่องเล่นวิดีโอเทปซึ่งทุกวันนี้ ไม่น่าจะมีการผลิตแล้วนะหรืออาจจะยังมีก็ไม่ทราบนะครับเพราะผมเองก็ไม่เห็นนานแล้วนะครับเครื่องเล่นวิดีโอเทป แล้วต่อมาก็พัฒนานะไปสู่นะเรื่องของ เขาเรียกว่า CD นะแล้วต่อมาก็เป็น DVD นะซึ่งก็มีข้อได้เปรียบดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะ DVD เนี่ยมันใช้แสงนะอ่านไม่ต้องสัมผัสนะมันไม่ต้องมีหัวสัมผัสแต่ CD เนี่ยต้องมีนะการสัมผัสอยู่ซึ่งมันสึกได้นั่นเองนะครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆเห็นไหม disrupt นะแล้วก็ถูก disrupt แล้วก็ถูก disrupt อันนี้ก็คือ เรียกว่าธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง นะเพราะในตอนที่1นะครับผมพูดว่าใครที่ปรับตัวไม่ทันเนี่ยนะก็ เขาเรียกว่าสลายไปนะก็เรียกว่า ล้มเหลวก็ได้นะครับ อย่างโทรศัพท์มือถือก็เหมือนกันเห็นไหมนะพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมเคยมีนะไอโนเกียเนี่ยในรุ่นของปี 1994นะผมยังจำได้ซื้อมาเครื่องหนึ่ง 45,000 บาทนะครับสมัยก่อน สมัยนี้คงไม่มีใครเอาแล้ว นะเพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงขนาดนี้เนี่ยขนาดยักษ์ใหญ่นะอย่างโกดักฟูจิโนเกียโมโตโรล่าแบล็คเบอรี่เนี่ย นะยังเสียหายในแง่ของส่วนแบ่งตลาดนะครับที่ครองทั่วโลกเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะหลังจากการเกิดขึ้นนะครับของบริษัทนะยุคใหม่ นะอย่าง Apple นะครับอย่างหัวเว่ย นะครับอย่าง Facebook นะอย่าง YouTube นะ Google นะครับเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยทุกวันนี้เรียกว่าแทบจะนะดูหนังฟังเพลงเนี่ยนะผ่านทางด้านนะเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันนะใช้ระบบดิจิตอลนะแทบทั้งหมดแล้วนะหรืออาจจะมี ตกหล่นอยู่บ้างนะครับในเรื่องของระบบเก่าๆนะสำหรับผู้ที่ชอบเล่นของเก่าสะสมของเก่าก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนับภาษาอะไรครับนะขนาดยักษ์ใหญ่นี่ยังปรับตัวไม่ทัน นะเพราะฉะนั้นความสำเร็จความล้มเหลวอยู่ที่การปรับตัวนะตามทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี นะตามทันการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะของผู้บริโภคนั่นเองนะนั้นถ้าเกิดว่าคนทั่วไปเนี่ย นะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตามทันก็ไม่ได้ ต่างจากยักษ์ใหญ่ นะที่ต้องสูญเสียสถานภาพไป นะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องถามว่านะแต่ละบุคคลเนี่ยมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วปรับตัวการเปลี่ยนแปลงทันหรือไม่นะครับ แต่วันนี้จะมาชวนคุยกันในตอนที่2ซึ่งพูดถึงต่อจากตอนแรกนะครับในเรื่องของการปรับตัวไม่ทันนะการ ที่ไม่สามารถนะปรับเปลี่ยนได้นะครับอาจจะคนที่จะเริ่มมีการยึดติดกับของเก่ากับรูปแบบเก่านั่นเองนะครับ นะส่วนตอนที่2เนี่ยจะพูดถึงว่าคนทั่วไปนะรวมถึงพวกองค์กรบริษัทนะไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็กด้วยนะครับ นะว่านอกจากนะจากการปรับตัวไม่ทันนะแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่มีความรู้ นะไม่เข้าใจในระบบทุนนิยมด้วยนะการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้าง ของระบบนะครับเศรษฐกิจการเงินในปัจจุบันนะเพราะว่าอาจจะไปมองเฉพาะเขาเรียกว่าจุลภาคนะครับเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มองเรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจการเงินนะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะด้วยความไม่รู้เนี่ยแหละครับ นะจึงเรียกว่าแต่ละวันตื่นมานะก็ออกจากบ้านไปนะมุ่งแต่จะไปหาเงิน ไปทำงานหาเงินนั่นเองนะแต่ไม่เข้าใจเรื่องว่าเงินนี้มันสร้างมาจากไหนสร้างมาได้อย่างไร แล้วเงินเนี่ยมันจะหมุนเวียนไปในลักษณะใดแล้วมันสามารถพอกพูนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยได้อย่างไรพูดง่ายๆคือคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยนะครับนะไม่มีความรู้เรื่องของระบบเศรษฐกิจ ทุนนิยมบริโภคนิยมแล้วก็ระบบการเงินนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อาจจะไม่มีการศึกษา เล่าเรียนนะครับในมหาวิทยาลัยนะเขาไม่ได้สอนอะไรเหล่านี้นะครับ นะก็มันเป็นลักษณะพูดกว้างๆนะพูดให้เรา เข้าใจกว้างๆนะครับว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยมคืออะไรนะพูดในด้านบวกด้านดี ด้านของการขับเคลื่อนนะการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะโลกาภิวัตน์นะครับแต่ไม่ได้บอกเราว่าเงินเนี่ยสร้างมาได้อย่างไรแล้วเงินนี้มันจะด้อยค่าไปได้อย่างไร นะครับแล้วเงินเนี่ยจะสามารถที่จะไปทำการเพิ่มพูนมันนะครับแล้วเกิดความยั่งยืนได้อย่างไร ก็พูดอย่างง่ายๆก็คือคนส่วนใหญ่จะไม่มีความรู้เรื่องของเศรษฐกิจและการเงินนั่นเอง นะครับจึงทำให้มีโอกาสนะครับที่จะไว้นอกทำการงานเหน็ดเหนื่อย นะมีทรัพย์สินเงินทองมานะแล้วบริหารจัดการไม่เป็น นะครับเพราะไม่เข้าใจนะกลไกนะของระบบเศรษฐกิจและการเงินแบบนี้นะครับซึ่งใช้ธนาคารกลางเนี่ยเป็นผู้จัดการระบบนะทางด้านการเงินทางการสร้างเงินออกมานะเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจไปข้างหน้านั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นในช่องผมเนี่ยถึงพูดอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าค่อยๆฟังนะครับค่อยๆทำความเข้าใจจริงๆไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพียงแต่ว่า คนบางคนอย่าคิดว่ามันยากนะมันไม่จำเป็นต้องรู้ นะหรือว่ามันยากเกินไปนะเราไปทำการงานนะครับก็ เพียงแต่หาแหล่งทุนนะไปขอสินเชื่อให้ผ่านนะมีเครดิตมานะครับแล้วก็มาลงทุนนะนอกนั้นก็ใช้ความรู้ทางจุลภาคนะครับก็แข่งขันกันไปนะครับปรับปรุงพัฒนาองค์กรกันไปจะไม่เข้าใจนะครับว่านโยบายมหภาคของธนาคารกลางเนี่ยมันมีผลอะไรอย่างไรอย่าง QE เนี่ย Quantitative Easing เนี่ยคืออะไรนโยบายผ่อนคลายทางการเงินคืออะไรนะการพิมพ์เงินมากๆเข้าไปในระบบ เข้าไปนโยบายทางการเงินนะผ่านเข้าไปนโยบายทางการคลังเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรนะครับต่อระบบเศรษฐกิจการเงินโลกนะแล้วเข้ามาถึงตัวเรานะครับเพราะว่าไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ QE คืออะไรนะครับ Taper คืออะไรนะการลด QE การลดการเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินซื้อไปทำไมไม่เข้าใจลดไปจะมีผลอะไรอย่างไรแล้ว QT Quantitative Tightening การตึงตัวทางการเงิน นะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลอะไรอย่างไรนะครับมันคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมถึงบอกว่าอันนั้นจะเป็น เรียกว่าเป็นความล้มเหลว นะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จนะจากการเปลี่ยนแปลง นะแต่ว่าคนเนี่ยเมื่อไม่รู้นะในระบบทุนนิยมเนี่ยนะครับก็จะทำให้ มองไม่เห็น รวมถึงนะยังมีคนจำนวนมากนะครับก็ไม่เข้าใจนะครับว่าการสร้างเงินขึ้นมาเนี่ยมันคือการสร้างหนี้สินมันเพิ่มสูงขึ้นมาได้อย่างไรมันมีผล ต่อเสถียรภาพต่อระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยมนี้ต่อระบบการเงินนี้อย่างไรนะครับแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในเชิงโครงสร้างนะครับของ เขาเรียกว่า ช่องว่างนะทางความมั่งคั่งนะเขาเรียกว่า wealth gap หรือว่าลักษณะของความเหลื่อมล้ำนะครับทางความมั่งคั่งและรายได้เนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับแล้วพอมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันทำไมถึงขยายตัวออก นะทำไมมันถึงขยายตัวออกแต่ทั้งที่มันเกิดสภาวะนะเศรษฐกิจนะเช่นทุกวันนี้อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่บางทีจะ มองไม่ออกมองไม่เข้าใจ นะครับรวมถึงความไม่รู้ความไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมประวัติศาสตร์ถึงเกิดซ้ำ ทำไมนักวิเคราะห์ถึงมองเรื่องไซเคิล วงรอบวัฏจักรของการเกิดซ้ำๆมันมี มูลเหตุมาจากอะไรทำไมถึงเกิดการซ้ำของไซเคิลวงรอบวัฏจักรที่มีคาบหรือระยะเวลานะค่อนข้างคงที่แล้วมันเกิดซ้ำๆเราเข้าใจถึงแรงขับเคลื่อนของการเกิด cycle ของ boom bust cycle หรือไม่ของ super cycle หรือไม่ สิ่งต่างๆนี้ครับที่ผมบอกว่า มันจะเป็นความสำเร็จนะครับหรืออาจจะเป็นความล้มเหลวนะจากการเปลี่ยนแปลง นะความไม่รู้ในระบบทุนนิยมเนี่ยนะครับ แล้วส่วนใหญ่รู้ไหมว่าทุนนิยมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทุกวันนี้มันยังเป็นทุนนิยมแบบดั้งเดิมหรือเปล่า นะเป็นทุนนิยมนะครับที่ใช้การกำหนดนะครับของอุปสงค์อุปทาน ที่เรียกว่า demand supply เนี่ยนะเป็นตัว เรียกว่าควบคุม นะครับให้เป็นไป นะของราคาต่างๆนะตามทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะดั้งเดิม นะทุกวันนี้มันยังเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอย่างไร นะคนส่วนใหญ่เนี่ยนะมีความรู้มีความเข้าใจหรือไม่นะครับหรือว่ายังเชื่ออยู่นะว่ามันยังมีลักษณะของอุปสงค์อุปทานนะครับที่มันยังทำงานอยู่ตามปกติ หรือจริงๆแล้วมันมีการชิฟหรือมีการเลื่อนออกไปนะครับตลาดเสรีแบบเดิมที่มีความเชื่อว่านะอุปสงค์อุปทานจะเป็นตัวกำหนดราคาเนี่ย ทุกวันนี้มันยังคงเป็นไปเช่นนั้นหรือไม่ นะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นปัจเจกบุคคลไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ย นะที่มัวแต่ง่วนในการแข่งขันในระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ยเคยรู้เข้าใจหรือไม่ว่ามันมีการเลื่อนออกไป นะขยับออกไปนะจากตลาดเสรีดั้งเดิมทุนนิยมดั้งเดิมมันเป็นทุนนิยมแบบพวกพ้องหรือไม่ นะที่มีการร่วมไม้ร่วมมือกัน นะที่มีการ เปลี่ยนแปลงตลาดเป็นตลาดที่ถูกจัดการ นะมันไม่ได้ทำงานตามกลไกของอุปสงค์อุปทานเหมือนเช่นเดิมอีกต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนส่วนใหญ่ไม่รู้ไม่เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว นะไม่รู้ตั้งแต่นะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะครับไม่รู้ตั้งแต่นะเรื่องของเงินสร้างมาได้อย่างไรหนี้สินสัมพันธ์ยังไงกับการสร้างเงินไม่รู้เรื่องของไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะไม่รู้เรื่องของตลาดเสรีนะไม่รู้เรื่องของตลาดเสรีที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่รู้เรื่องของปัญหาพื้นฐาน เรื่องหนี้สินที่สูงมากขึ้นปัญหาพื้นฐานในเรื่องของช่องว่างทางรายได้ความมั่งคั่ง สิ่งเหล่านี้นะก็ทำให้เกิดความล้มเหลวนะในการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงไม่ทันนั่นเองนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมาสำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนช่องผมนะครับก็สามารถทำได้นะครับตามบัญชีนี้นะครับตามอัธยาศัยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ